ไปแม่พี่น้อง ไปเก็บเห็ดยังไงแตนตอดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อุ้ยไอ้อย่างคักหมาน หมานซะเหลือเกิน อือ งามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปทำความสะอาดกับบ้าน อุ้ยดูเห็ดน้ำหมากดอกนั่นพี่น้อง เห็ดน้ำหมากดอกนี่งามมากเลย ปื๊ด งามจริงๆพี่น้อง ขออวดจักนิดเถอะ เสียงดังนิดนึงป๊าดถ้าได้อย่างกันนี่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ดูตัว เห็ดน้ำหมาก เห็ดก้อนนี่แหละค่ะ ดอกไอ้ยังใหญ่ เห็ดปวกเขาก็อยากขึ้นอยากขึ้น แต่ว่าเขาก็แรงเกินอันนี้เห็ดปวกกินได้ค่ะพี่น้อง นู้นอีกดอกอุ้ยสองดอกสามดอกสี่ดอกพี่น้อง เราได้เห็ดปวกเห็ดโคนละ อันนี้เถา หัวหักโคโลเลยพี่น้อง อันนี้ ดอกน้อยเขา นี่อีกดอกนึง เห็ดปวกค่ะ เขาแคะเขาแกนเมดมันแรงหลาย มองไปไกลๆอุ้ยนั่นหลายดอกพี่น้อง หลายดอกอยู่แต่เดินยากยากเด้อ เดินอย่างยากพี่น้อง เห็นเห็ดอยู่แต่ จะดิ่งดิ่งมากก็ยาก อืม แต่ยังดีเนาะพี่น้องยังหมานอยู่ นู้นอีก อันนี้ก็ลอยเขา ไปบ้านเก่าแล้วพี่น้องอันนี้ก็จะเอาได้แค่ สองดอกแล้วมั้งนี่ เด็ดไม่ขาดเลยพี่น้องเพราะว่า รอยเขาโดน นู่นน่ะบาดยังจะไม่เขานะพี่น้อง ได้หลายดอกหลายอย่างอยู่พี่น้อง ครึ่งกระต้าน้อยละ เดี๋ยวไปเอานู่นอีกสามสี่ห้าดอกพี่น้อง ไปเร็วไม่ได้อุ้ยหลายดอกพี่น้องไม่ใช่สี่ห้าดอกเป็นดอนเลยพี่น้อง นู่นน่ะอยู่นู่นก็มีอยู่นู่นก็มีนู่นอีกฝั่งนู่นก็มี ฝั่งนู่นก็มีพี่น้องเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนเด้อ ถอนเอาคือว่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาที่ว่าสะดวกเราเนาะพี่น้องเนาะ จะไม่ได้ชาพี่น้อง รุ่นน้ำ พี่น้องก็จะรุ่นน้ำ ไหนจะติดต้นไม้กิ่งไม้อีกพี่น้อง เฮ็ดบ้านยายสนอยู่ในดง ดงเบอรี่พี่น้อง ทำไงได้เนาะ ดีกว่าไม่มีให้เก็บ นู่นน่ะอีก โอ้โหถ้าอยู่เดินเดินก็ไม่เหลือดอกพี่น้องหมดแล้ว เราไม่ขึ้นด้วยแรงด้วยพี่น้อง อ้าวกล้อง ใบไม้บังพี่น้องเอ้ย อุปสรรคหลายๆอย่างหลายๆแนวเด้อ มาหายายสนเนี่ย รุ่นน้ำยายสนพี่น้องเอ้ย หันเร็วก็ไม่ได้หันเร็วก็กลัวพี่น้องเวียนหนา ใช่ดอกเฮ็ดบังกล้องไว้ ถ้าไม่เอาดอกเฮ็ดบังกล้องไว้พี่น้องจะตาลาย อืมนะ ขอสะบัดเอาด้วยพี่น้องเอ้ย ทั้งงับทั้งสะบัดแหละ อุ้ยนี่งามๆเลยนี่นะ คุณตาบอกว่าเธอจะไปอยู่นี่ไม่ใช่มันวายไปแล้วนี่ยังไม่วาย ก็นู่นนะเฮ็ดยังขึ้นเต็มอยู่ อากาศเขาหนาวๆเขาก็ขึ้นค่ะยิ่งเฮ็ดผึ่งเนี่ยฝนตกนี่แหละ อืมยายกัดฟันไว้รออยู่ฝนแขวไว้รออยู่พี่น้องเอ้ย เออ ไปเร็วไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นยามอสเป็นหนอง เดี๋ยวคนเฒ่าจิลมตะคุบ แค่นี้หัวเข่าก็กระเดี้ยงไป ครึ่งเดี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ย น่ะ พอตะเคียออกแบบนี้น่ะเถาวัลย์พันจิ๋วบาดขาดเมิดพี่น้องเอ้ย ดูบาดเกาะขึ้นมากกับเถาวัลย์บาดครึ่ง ผ่าซีกเข้าไปแล้ว เถาวัลย์รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วพี่น้อง น่ะอยู่ใต้ ใต้เถาวัลย์เนี่ย อุ้ยงามๆอยู่ บาดขาดเมดพี่น้อง มา เถาอะไรก็เอาเมดเลยพี่น้องเอ้ยขอให้มีเดี๋ยวหันมาหาดอกนี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เนี่ย ดอกนี่ก็ใหญ่ๆอยู่นี่ สองดอกสามดอกนะมั้งนี่ สามดอกจกเจอขาอยู่พี่น้องแต่เอาออกก็ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเอาออกไม่ได้เอาออกกระเละ ถามว่าอันนี้กินได้ไหมกินได้อยู่พี่น้อง แม่กินได้หมดนั่นแหละ ขอให้เป็นเห็ดเถอะอย่าเน่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็กินได้ เอาหมดแล้วเสียดายพี่น้อง แม่เดินเข้ามาไกลปะนี่นู่น อยู่ใต้กิ่งไม้กับพอกนั่นพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหมานอยู่ได้ล่ะที่ได้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าที่ได้เต็มกระตาขี้ฝอยพร้อม รู้จักขี้ฝอยไหมพี่น้องเอ้ยขยะน่ะนะ เขาเรียกขี้ฝอยบ้านยายสนภาษาโบราณ อันนี้ก็เน่าเละตุ่มเปะไปแล้วพี่น้องอันนี้ ให้เขาอยู่เป็นเชื่อไปเอาดอกนู้นเอาได้ไหม โอ้อะไรที่มามวนมามันเท่าเก็บเห็ด แม่ก็ฟ้อนหน้านาคเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แกงอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดจากนิดก่อนคุณตายังไม่โทรดอก เห็นว่าฝ้าวก็จะฝ้าวเอาอะไร โพดอะไรเหลือเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงว่าเก็บเห็ดอันมัน ก็ฟอนหนานาคดิป้าพี่น้องเอ้ยสุดแต่ยายสวนนี่แหละเด้อ ทั้งโหทั้งขี้โอ้ยอันนี้เอาทิ้งซะเนาะพี่น้องเนาะเอาฝังไว้แถวนี้ เอาไปก็กินไม่ได้ เอาฝังไว้แถวนี้ให้เขาเกิดปีหน้า ยายสนโหเสียงดีดีได้พี่น้อง ยามเราดอนนี่พี่น้องต้องหาดอนนี่ทีทีก่อนนี่กันนี่ พูดถึงว่ายายสนเสียงดีบ่แม่นคุยได้พี่น้อง ยกหางตะของเดี๋ยววันหลังกี่ แหล่มาเอ๋แหล่สี่กษัตริย์เดินดงให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ยายแหล่เป็นดอกเด้ ป้า ตาดีเติบเด้อยักกี้เห็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ในตะลุกนี่ยังตาเห็นอยู่น่ะ ป้าเห็นว่าเท่าๆยังกันนี่ อืม สมไปเสียค่ะแว่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยแว่นอันเก่าหมดอายุโอ้ยเวียนหน้าปวดหัวพี่น้องเอ้ย เจ็ดปียังดันใส่อยู่น่ะแว่นมันหมดอายุ นั่นแหละถึงได้ตัดไอ้แว่นตาดำปานคนตาบอดปานนี่พี่น้อง ยายเป็นโรคเกี่ยวกับสายตาก็เลยไปตัดเอาแบบนี้มาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องลูกๆหลานๆยายแว่นตายายน่ะสีอันนี้ อันนี้ก็เฮ็ดอันนี้กินได้อันซุ่มตระกูลเฮ็ดหนังไก่พี่น้องนี่นะ ท้องเขาเหมือนสามสิบกีดเหมือนขี่แมงวันนี่อันนี้กินได้อยู่สีเหลืองๆนี่ แต่อันเหลืองดอกน้อยๆน้อยสุดๆนั่นมีอีกพันหนึ่งแต่ไม่รู้เด้อว่ากินได้ไหม มีอีกดอก อันนี้ของแท้แน่นอน เหลืองอลามอยู่นี่ อืม ดินพี่น้องเอ้ย ก็ ตะกึดตะกึดเอาดินออกก่อน คิดโยนใส่เลยกะ เกรงใจกระตาพี่น้องเอ้ย หอบตะขี้ดินใส่ตะเกาะอยากเต็มเร็วละมั้งจีบาอีกละมั้ง มองยากพี่น้องเอ้ยต้องเดินช้าๆถ้าเดินเร็วหลายพี่น้องก็จะเวียนหนา เอ้าเขี่ยดอกนี่เจออีกดอกนุ่นนี่ ดอกเดียวพี่น้อง งามอยู่ น่ะเก็บได้อีกนานอยู่เห็ดกำลังงอกกับมีเนาะพี่น้องเนาะ นู่นอยู่ในหลืบนุ่นดอกนึงพี่น้อง เสียยังน้อยเนาะ ว่าอยู่ในหลืบยังเห็นน่ะ คิดดูดูว่าตาไม่ดีว่าเถอะ ก็ยังแต่เห็นเขาอยู่ปาดงามแถบพี่น้อง อืมตะกึดเอาดินออกคือว่าเลยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าชาเด้อ ชาจริงๆนั่นแหละ นู่นอีกดอกนึงพี่น้อง ถ้ายายเร็วกว่านี้ป่าพี่น้องเวียนนาแท้เอาจริงๆหรอกนะ ถ้าเร็วกว่านี้เวียนนาพี่น้องเอ้ย อืม งามเออ ที่เต็มกระต้าน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มา เขาดงจริงๆโอ้ยคิดถึงบ้านเองอุ้ยขอโทษถูกขาโทรศัพท์ อันคือดงบ้านเองเลยเนาะพี่น้องเนาะ มุดป่ามุดดงเก็บเห็ดน่ะโอ้ย นี่แหละ เคยไปเก็บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเห็ดโคน แตนตอดพี่น้องเอ้ยเข้าไปได้แดกจัก ป้า จักสามร้อยเมตรนี่ละมั้งยายสนเข้าไปแม่พี่น้อง ไปเก็บเห็ดยังไงแตนตอดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อุ้ยไอ้อย่างคัก อยู่ก็หนองหัวแรดอำเภอหนองบุญมากนู่นอีกดอกหนึ่ง อันอำเภอหนองบุญมากพี่น้องเอ้ยก็ถนน โชคชัยเดชอุดมน่ะเข้าไปยังไงพี่น้องเอ้ยสามร้อยเมตรพี่น้องวิ่งหนีห้าร้อยเมตรทุนแล้วพี่น้อง อย่างคักโดนแตนตอดวิ่งมาตั้งรักอยู่ถนนใหญ่นี่พี่น้องเอาจริงๆดอกเด้ อันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันใหญ่น่ะนะน้ำมันอะไรน่ะนะเขาตากใหม่น่ะพี่น้องก็หนองหัวแรดน่ะนะ แต่ก่อนมันเป็นป่ามันยายไปเก็บเห็ด อุ้ยก็ยังว่า เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง เข้าไปได้สามร้อยเมตรวิ่งตั้งรักห้าร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องป่ามันเขาลาบหมด แตนตอดตั้งแต่นั้นเค็ดลาบตะขาบตอดแล้วพี่น้องไม่ไปเก็บอีกจักที่ ซื้อเขากินเอาแล้ว แม่ไม่ใช่หาง่ายเด้อเขาขายแพงก็อย่าว่าแพงเด้อพี่น้องกว่าที่ได้ ใส่ไฟหนาไปตั้งแต่ตีไหนกว่าที่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย อันนี้ขอตัดก่อนเด้อ อันอยู่ข้างล่างนี่ก็ยังมีอยู่น่ะ เดี๋ยวตัดเอาพี่น้องเอ้ยตัดรากอันเมื่อกี้นี่ อันนี้เละเราก็ทิ้งไปไว้แถวนี้พี่น้อง เอาไหนอันไหนเอาไปได้ก็ยังเอาไป งัดขึ้นมาพี่น้องเพราะว่าอะไรอัน เข้าโดนเนี่ยแม่ขนิ่งลง เข้าโดนแม่ขนิ่งลงมันก็เลยเปลี่ยนแบบนี้ นู่นมองเห็นอีกพี่น้อง มองเห็นอีกอยู่หลายอยู่หลายอยู่ เห็ดกำลังขึ้นนี่นะพี่น้องเอ้ย เปื่อยแล้วก็มีเยอะแยะไปนี่ เสียดายแต่ว่ามันเก็บยากแค่นั้นแหละ มันอยู่ ลึกลับพี่น้อง เห็ดบ้านยายสนนี่เด้อ ดูเอาซะ <laughs> ของเข้าอยู่บนโคกของยายอยู่แบบนี้ วันหลังจะได้แบกขาดมานำพี่น้องเอ้ย สงสัยได้ขาดเอาก่อนอันนี้ไว้ให้เขางอกที่หลังอีก ขาดขาดขี้ฝอยมาขาดตรงพี่น้องเนาะ ใกล้เวลาแล้วพี่น้อง เดินเบิดนาเชิบเชิบจะหาทางกลับบ้านจักหน่อย เดินไปเก็บไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เดินไปด้วยเก็บไปด้วย เดี๋ยวพอเฒ่าเรียก อืมสะบัดจักนิดเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งงัดทั้งสะบัดแหละยาย ไอ้อยู่ลึกลับปะไป อยู่กันยังไง คุณนะ อืมพี่น้อง จุกเอา อู้หลายดอกอยู่อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ งามอยู่พี่น้อง นะอยู่ใต้ใบไม้นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อพี่พี่น้องๆจ้า ฝากแชร์ให้ยายด้วยค่ะ ถ้าไม่แชร์ก็จะไม่เกิดง่ายดอกยายยังเป็นช่องน้อยอยู่ หยุมใส่หยุมใส่เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย หันมาอีกที่ป่าขี้ดิน อันถ้าตัดแบบนี้นะพี่น้องเท่าๆแก่ๆก็เอากลับคืนมาป่าอีกคือเก่าไม่เอากลับคืนมาป่าก็นู่นแล้วปั่นจักรยานไปทิ้งไว้แถวบ้าน ให้มันเกิด ป่าไหนใกล้บ้าน เขาสุกเขาซ่อนอยู่ยังกันนี่ยายยังตาดีเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนนุ่นถั่วพี่น้องปูจู้อยู่นุ่น ปูจู้ปอจ้อคือดอก ปูจู้ก็คือ ความหมายก็คือว่า คือขนมพ่อบัวน่ะพี่น้อง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ปูจู้อยู่ นี่เนี่ยอุปสรรคยาย <laughs> เถาวัลย์ชนิดเล็ก
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
เด็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เถาวัลย์หลาย
ฤดูกาล และวันเวลา
เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ กระตาหน่อยยายกระตาหมาน
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
หมานซะเหลือเกิน
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เสียดายแต่รีบ ห้าไปโลก็อยากจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
ตก ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
นู่นเห็นฮาไปโหลอีกดอกนึง เห็ดอันนี้อร่อยค่ะ มัน ดูใบเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่ ใบเขากำลังแดงสวยเลย
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เห็นไหมคะ ใบบลูเบอร์รี่เด้อค่ะอันนี้
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม